นิทานเรื่องเด็กชายผู้กล้ากับดาบวิเศษ ตอนที่1 การค้นพบดาบวิเศษ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบ เขามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ธนา เขามีความฝันอยากเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่เหมือนในตำนานที่แม่เล่าให้ฟังเสมอ วันหนึ่ง ธนาตัดสินใจ ออกเดินทางไปยังป่าลึกที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เขาคิดว่าอาจจะเจอสิ่งมหัศจรรย์หรือเรื่องราวที่สามารถทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ที่ทุกคนในหมู่บ้านจะต้องจดจำ การเดินทางผ่านป่าทึบเต็มไปด้วยความเงียบและอันตราย ธนาเดินไปจนถึงพื้นที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บนเนินเขาแห่งหนึ่ง เขาพบกับหินก้อนใหญ่ที่ดูเหมือนจะมีอะไรฝังอยู่ เมื่อเขาลองสัมผัสหินนั้นอย่างสงสัย เขาพบว่ามีดาบโบราณฝังอยู่ในนั้น ด้ามดาบทำจากทองเหลือง มีลวดลายสวยงาม เปล่งประกายอย่างแปลกประหลาด แม้ในความมืดของป่าธนา เริ่มดึงดาบออกจากหิน แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเขาค่อยๆ ดึงดาบออกมาจนในที่สุดมันหลุดออกจากหินได้สำเร็จ เมื่อดาบในมือเขากลับเกิดการเปล่งแสงวาบออกมา พร้อมกับเสียงดังลั่นราวกับมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทันใดนั้น เสียงจากดาบดังขึ้นในใจของเขา เจ้าได้เลือกข้าแล้วธนา ดาบนี้มีพลังเวทมนต์ที่จะทำให้เจ้าเป็นผู้กล้า แต่เจ้าต้องพิสูจน์ความกล้าหาญในตัวเอง หากเจ้าทำไม่สำเร็จ พลังของข้าจะหายไปตลอดกาล ธนาไม่เข้าใจทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่เขารู้ในทันทีว่าเขากำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่ไม่เคยมีใครก้าวเดินมาก่อน ความกล้าหาญที่เขาฝันถึงอยู่ในมือเขาแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรต่อไป เขาต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้สมกับดาบวิเศษที่เขาพบ เขากลับมายังหมู่บ้านพร้อมดาบในมือ และความมุ่งมั่นในใจ การผจญภัยครั้งใหญ่ของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ตอนที่2 การฝึกฝนในหุบเขา หลังจากกลับมายังหมู่บ้านด้วยดาบวิเศษในมือ ธนาตัดสินใจว่าเขาจะต้องฝึกฝนเพื่อใช้พลังของดาบให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาเชื่อมั่นว่าดาบนั้นจะทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษที่เขาฝันถึงมานาน แต่ก็รู้ดีว่าเพียงแค่การถือดาบอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เขากลายเป็นผู้กล้าได้ ธนาเดินทางไปยังหุบเขาที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปหลายวัน เพื่อหาสถานที่สงบและเหมาะแก่การฝึกฝน ขณะเดินผ่านป่าทึบ เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในท่าผ่อนคลายริมลำธาร ชายคนนั้นมีท่าทางสงบและมั่นคง ราวกับว่าเขาคือคนที่ไม่สามารถหวั่นไหวจากสิ่งใด เจ้าเป็นใคร ธนาถามด้วยความสงสัย ชายชรานั้นยิ้มและตอบด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ข้าเป็นผู้ที่ฝึกฝนการใช้พลังเวทและการต่อสู้มานาน หากเจ้ามีความตั้งใจที่จะฝึกฝนดาบวิเศษ เจ้าจะต้องเข้าใจว่าความกล้าหาญไม่ใช่แค่พลังภายนอก แต่คือการควบคุมจิตใจและพลังภายใน ธนาไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็รับคำชวนของชายชรา และเริ่มต้นการฝึกฝนตามคำแนะนำของเขา ชายชราเผยให้ธนาเห็นถึงวิธีการฝึกสมาธิและการควบคุมจิตใจเพื่อให้สามารถใช้พลังเวทในดาบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกไม่ใช่เพียงแค่การฟันดาบ แต่ต้องมีสมาธิและจิตใจที่มั่นคง และต้องเรียนรู้การควบคุมพลังภายในตัวเอง ในทุกๆวันธนาฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งการต่อสู้กับภาพลวงตาในจินตนาการและการฝึกใช้พลังเวทจากดาบ เขาเรียนรู้ที่จะเรียกพลังจากภายในให้มาช่วยเสริมความแข็งแกร่ง เมื่อสู้กับศัตรูหรือภยันตราย เขาต้องไม่เพียงแค่พึ่งพาพลังจากดาบ แต่ต้องสามารถใช้จิตใจของตนในการควบคุมและกำหนดทิศทางของพลังนั้น การฝึกฝนในหุบเขานั้นไม่ได้ง่าย ธนาเคยรู้สึกท้อแท้และคิดว่าตนเองไม่อาจทำได้ แต่ชายชราก็เตือนเขาเสมอว่า การฝึกฝนที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะศัตรูภายนอก แต่คือการเอาชนะความกลัวและความอ่อนแอในใจของตัวเอง หลายเดือนผ่านไป ธนาเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขาเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น และสามารถใช้พลังจากดาบได้อย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การฝึกฝนในหุบเขาไม่เพียงแต่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นในร่างกาย แต่ยังช่วยให้เขารู้จักควบคุมอารมณ์ และใช้พลังภายในในการรับมือกับความยากลำบาก ในที่สุดเมื่อธนารู้สึกว่าเขาพร้อมเขากลับมายังหมู่บ้านอีกครั้ง เขารู้ว่าแม้จะมีดาบวิเศษในมือ แต่การเป็นผู้กล้าไม่ได้หมายถึงการใช้พลังนั้นเพียงแค่การต่อสู้ แต่คือการใช้จิตใจและสติปัญญาในการตัดสินใจ ธนาเดินไปด้วยความมั่นใจ เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งใหม่กำลังรอเขาอยู่ ตอนที่ 3 การเผชิญหน้ากับมังกรเมื่อธนาได้ฝึกฝนจนเก่งกาจเขาตัดสินใจกลับมายังหมู่บ้าน เพื่อปกป้องผู้คนจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ข่าวลือเกี่ยวกับมังกรตัวร้ายที่ทำลายหมู่บ้านใกล้เคียงได้แพร่กระจายไปทั่ว หมู่บ้านของธนาจึงตกอยู่ในความวิตกกังวลว่าจะถูกมังกรนั้นทำลายเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเมื่อธนากำลังฝึกซ้อมอยู่ในทุ่งหญ้า เขาก็ได้ยินเสียงคำรามของมังกรดังมาจากทิศทางที่หมู่บ้านตั้งอยู่ ธนาไม่รอช้า เขาจับดาบวิเศษ และวิ่งไปยังหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาถึงหมู่บ้าน เขาก็พบว่ามังกรตัวใหญ่กำลังเผาทำลายบ้านเรือน และทำให้ผู้คนตกใจกลัว มังกรมีเกล็ดสีดำเงางาม และมีเปลวไฟพวยพุ่งออกจากปากทุกครั้งที่คำราม พลังของมันยิ่งใหญ่มาก จนทุกคนในหมู่บ้านไม่สามารถต้านทานได้ ธนารู้ว่าการเผชิญหน้ากับมังกรตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาตัดสินใจใช้ทักษะที่เขาฝึกฝนมาให้เป็นประโยชน์ เขาเริ่มต้นด้วยการหลบหลีกการโจมตีของมังกรอย่างรวดเร็ว โดยใช้การเคลื่อนไหวที่ว่องไวจากการฝึกฝนในหุบเขา ก่อนที่มังกรจะพ่นไฟใส่เขา ใช้ดาบวิเศษสร้างกรอบเวทป้องกันตัวเองจากเปลวไฟที่พุ่งมา แต่ธนารู้ดีว่าแค่หลบหลีกและป้องกันไม่ได้ทำให้มังกรหยุดการทำลายหมู่บ้านได้ เขาต้องหาวิธีที่จะหยุดมันเขาจึงตั้งใจใช้สติปัญญาของตัวเองในการสังเกตพฤติกรรมของมังกร ขณะที่มันคำรามและพ่นไฟ ธนาสังเกตเห็นว่าในขณะที่มังกรพยายามทำลายบ้าน มันไม่ทันระวังทิศทางที่มันเคลื่อนที่ไป ธนาจึงใช้ดาบวิเศษและพลังเวทที่ฝึกฝนมาทั้งหมด กระโดดขึ้นไปบนก้อนหินสูง และหันดาบไปในทิศทางที่มังกรจะโจมตี จากนั้นเขาทำการจู่โจมด้วยการร่ายเวทที่ดาบเพื่อเพิ่มพลังให้กับการฟันของเขา โดยหวังว่าจะสามารถทำให้มังกรเสียสมดุลได้ ดาบวิเศษส่องแสงสว่างวาบขณะที่ธนาฟันไปที่ปีกของมังกรทำให้มันร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและเสียการทรงตัว มังกรพลิกตัวไปข้างหลังและตกลงไปในหุบเหวด้านล่าง ซึ่งทำให้มันไม่สามารถโจมตีหมู่บ้านได้อีกต่อไป แม้ว่ามังกรจะถูกทำให้ตกลงไปในหุบเหว แต่ธนายังคงไม่ประมาทเขารู้ว่าในโลกนี้ยังมีอันตรายมากมายที่เขาต้องเผชิญ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขารู้ถึงพลังที่ได้จากดาบวิเศษ แต่ยังทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ปัญญาและการรักษาความสงบในเวลาที่เผชิญหน้ากับอันตราย ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันยกย่องธนา และขอบคุณที่เขาช่วยพวกเขาได้ แต่ธนากลับรู้ดีว่าเขายังต้องฝึกฝนต่อไป และการเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงนั้นไม่ได้หมายถึงการเอาชนะศัตรูภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเอาชนะความกลัวและความสงสัยในใจของตัวเอง การต่อสู้กับมังกรตัวนี้ทำให้ธนาเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ และเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญมากขึ้นกว่าเดิม ตอนที่ 4 การเปิดเผยความลับของดาบ หลังจากที่ธนาได้เอาชนะมังกรและช่วยหมู่บ้านจากการถูกทำลาย เขากลับมาที่หุบเขาที่เคยฝึกฝนกับอาจารย์ชรา ความสงบของธรรมชาติทำให้เขามีเวลาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่เมื่อเขาคว้าดาบวิเศษขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อฝึกซ้อม เขาก็รู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดจากดาบนั้น ดาบวิเศษที่เขาถืออยู่ในมือมันไม่เหมือนเดิม มันเปล่งแสงออกมาอย่างแรง จนทำให้เขาต้องยืนหยุดนิ่ง ทันใดนั้น เสียงในใจของธนาดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือผู้ที่ได้ครอบครองข้าแล้ว ธนา แต่เจ้าก็ยังไม่รู้ความลับของข้า ธนาตกใจและเริ่มถามอย่างสงสัย ความลับอะไร ดาบนี้ไม่ได้มีแค่พลังที่จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นเหรอ เสียงในใจของดาบตอบกลับด้วยเสียงที่หนักแน่นและลึกซึ้ง ข้าคือดาบวิเศษที่มีพลังทั้งด้านดีและด้านร้าย ข้าไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือในการต่อสู้ แต่ยังมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าเลือกจะใช้อย่างไร ธนาเริ่มเข้าใจว่าพลังของดาบไม่ใช่สิ่งที่เขาควบคุมได้อย่างง่ายดาย เขาตั้งคำถามว่า หากเขาใช้ดาบนี้ไปในทางที่ผิด ดาบนี้อาจกลายเป็นภัยอันตรายที่ไม่สามารถหวนกลับได้ และหากมันตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่สมควร เช่นผู้ที่อยากใช้มันเพื่อความรุนแรงหรือการทำลายล้าง มันอาจจะนำพาความทุกข์และความหายนะมาสู่โลกได้ ธนาเริ่มรู้สึกสับสนเมื่อคิดถึงความสามารถในการทำให้ดาบนี้กลายเป็นเครื่องมือที่อาจทำให้เขากลายเป็นผู้มีอำนาจที่ไม่มีใครทัดเทียม แต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งความคิดในใจที่ว่า พลังนี้จะไม่ถูกใช้ในทางที่ผิด เขาจึงตัดสินใจไปหาชายชราผู้เป็นอาจารย์ที่เคยฝึกฝนเขาในหุบเขา เพื่อขอคำแนะนำชายชราอธิบายให้เขาฟังอย่างละเอียดเกี่ยวกับพลังของดาบวิเศษที่ธนาได้ครอบครอง ดาบนี้ไม่ใช่แค่พลังในการทำลาย แต่ยังมีพลังในการสร้างเมื่อใช้อย่างถูกต้อง มันสามารถปกป้องโลกจากอันตราย แต่หากถูกใช้อย่างผิดพลาด มันก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายล้าง ชายชรากล่าว เจ้าคือผู้ที่มีความสามารถในการเลือกใช้อำนาจนี้ เจ้าต้องฟังเสียงภายในตัวเอง และใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจ ธนาเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นในใจ เขารู้ดีว่าเขาจะต้องใช้พลังจากดาบ เพื่อปกป้องผู้คน และไม่ให้มันตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่สามารถควบคุมพลังได้ เขาต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจว่าความกล้าหาญที่แท้จริงนั้น คือการใช้พลังของดาบ เพื่อสร้างความสงบสุขและความยุติธรรม คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังฝึกฝนดาบอยู่ในป่า เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ดาบเริ่มส่งพลังบางอย่างที่เขาสามารถรับรู้ได้ลึกลงไปในใจ การตัดสินใจครั้งใหญ่กำลังมาถึง เขาต้องแน่ใจว่าเขาจะเลือกใช้ดาบนี้ในทางที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นพลังทำลายล้าง ธนาตั้งใจว่าเขาจะไม่ยอมให้ดาบตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่สมควร เขาจะเป็นผู้ที่ใช้พลังนี้ในการสร้างสันติภาพให้กับโลก ไม่ใช่การทำลายล้างเหมือนที่มันเคยทำมาในอดีต ในที่สุด ธนาได้ตัดสินใจที่จะเก็บความลับของดาบไว้ ให้ห่างจากผู้คน จนกว่าเขาจะพบเส้นทางที่ชัดเจนในการใช้พลังของมันเพื่อการดี และเพื่อปกป้องโลกจากภัยอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า ตอนที่ 5 การตัดสินใจครั้งใหญ่ เวลาผ่านไปธนาได้ฝึกฝนจนแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ดาบวิเศษที่เขาถืออยู่ในมือทำให้เขามีอำนาจมากมาย แต่ความยิ่งใหญ่ของอำนาจนี้ก็พาให้เขาต้องพบกับการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ข่าวเกี่ยวกับกลุ่มผู้ที่ต้องการครอบครองดาบวิเศษนั้น เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว พวกเขาคือกลุ่มผู้มีอำนาจที่ปรารถนาจะใช้พลังของดาบเพื่อสร้างการปฏิวัติที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ธนาได้ยินคำขอจากหลายฝ่ายให้ใช้ดาบนี้ในการปกป้องบ้านเมือง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้ยินคำเตือนจากผู้รู้และผู้ที่เขาเคารพว่า การใช้พลังนี้อาจเป็นภัยในอนาคต วันหนึ่ง ขณะที่ธนากำลังคิดทบทวนในป่าเงียบสงบ เขาได้รับการเยือนจากชายชราผู้เป็นอาจารย์อีกครั้ง ชายชราบอกเขาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ธนา ดาบวิเศษไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการตัดสินใจง่ายๆ หากเจ้าใช้มันเพื่อต่อสู้กับศัตรูภายนอก มันอาจทำให้เจ้าชนะในวันนี้ แต่มันอาจกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างในอนาคต ดาบนี้จะมีพลังยิ่งใหญ่เมื่อเจ้าตัดสินใจอย่างมีสติ และใช้มันในทางที่ถูกต้อง ธนาเงียบไป และมองดาบวิเศษในมือ เขารู้สึกถึงพลังของมัน แต่ก็เห็นถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เขารู้ว่าเขาต้องเลือกทางที่ดีที่สุด ไม่เพียงแค่เพื่อบ้านเมือง แต่ยังเพื่ออนาคตของตัวเขาเอง และเพื่อโลกที่ดีกว่าในขณะนั้นเอง เขาก็ได้รับข่าวการรุกล้ำของกลุ่มผู้ที่ต้องการใช้ดาบในการก่อการร้าย พวกเขาไม่เพียงแต่จะนำความเสียหายมาสู่บ้านเมือง แต่ยังต้องการใช้พลังของดาบในการควบคุมทุกสิ่งในโลกนี้ ธนาไม่สามารถยอมให้ดาบนี้ตกไปอยู่ในมือของพวกเขาได้ เขาตัดสินใจเดินทางไปยังจุดที่ลึกที่สุดในหุบเขา ที่ซึ่งเขาเคยพบดาบครั้งแรก เขารู้ว่าในที่นั้นมีแหล่งพลังที่เขาจะต้องใช้เพื่อปกป้องทุกคน แต่ก็ต้องมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะใช้พลังของดาบเพื่อการทำลาย หรือใช้มันเพื่อการสร้างสันติภาพ ในขณะที่เขากำลังยืนอยู่บนหน้าผา มองไปยังท้องฟ้าและหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล เขาเริ่มคิดถึงความหมายของการเป็นผู้กล้าและวีรบุรุษจริงๆ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่ผู้ที่ใช้พลังเพื่อต่อสู้ แต่เขาต้องการเป็นผู้ที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ได้ ธนาเลือกที่จะทำลายดาบวิเศษ การตัดสินใจนี้ทำให้เขารู้ว่าแม้จะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ในมือ แต่การใช้มันต้องมีความรับผิดชอบ และมีความรักต่อโลก และผู้คน เขาไม่อยากให้พลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ทำลายอนาคตของตนเอง และคนอื่นๆ ด้วยความมุ่งมั่น ธนาผูกพันดาบวิเศษในผ้า และเดินไปยังจุดที่ลึกที่สุดในหุบเขา โดยใช้พลังจากจิตใจ และจากสิ่งที่เขาฝึกฝนมาทั้งหมด เขาร่ายเวทอันทรงพลังลงบนดาบ และทำลายมันจนไม่เหลือสิ่งใดเลย การทำลายดาบไม่ได้ทำให้ธนาอ่อนแอลง แต่ทำให้เขารู้สึกมีพลังมากขึ้น พลังที่จะใช้จิตใจและปัญญาในการสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโลกนี้ การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เขาทำได้ทำให้เขามีความกล้าหาญที่จะก้าวไปข้างหน้า ธนาไม่ได้เลือกที่จะใช้พลังดาบในการทำลายศัตรู เขาเลือกที่จะเป็นผู้ที่สร้างสันติภาพ และใช้ความสามารถของตนในการทำให้โลกนี้ดีขึ้น แม้จะไม่มีดาบวิเศษเขาก็ยังคงเป็นผู้กล้าที่แท้จริงในใจของทุกคน